เอาไปที่เชลซีบ้างพี่ท็อปปี้พี่ง้วนครับ
โอเค
หลังจากที่วันนั้นเนี่ยเชลซีพออุ่นเครื่องอาร์เซนอลไปแล้วอะโอ้โหทรง
ครับ
ทรงไม่ได้อะพี่พี่พี่ท็อปพี่ง้วนทรงไม่
ทูเคอร์ทูเคอร์
ไม่ดีเลยอะเป็นยังไงเนี่ย
จริง
ทูเคอร์ร้องเลยทูเคอร์ร้องเลยนักกีฬาจะย้ายอย่าง
เออ
<laughs>
มันคือปัญหาละมันคือปัญหาภายในของทางเชลซี
ผมว่าเรา คือทำยังไงอะคือมีปัญหาผมว่ามีปัญหาภายในแน่ที่ดูเล่นกันอย่างนั้นอะหรือทูเคิลแบบชิวๆบอลอุ่นเครื่องไม่ต้องเน้นอะไรมากหรือเปล่า
อืม โอ้ผมว่ามันมันเน้นนะมันเน้นนะแต่เพียงมันสู้ไม่ได้แล้วอย่างคือนักกีฬาพอขาดสมาธิไปเรื่องคิดเรื่องนอกสนามคิดเรื่องตรงนั้นมันจบแล้ว
อ่า
คุณต้องมี
ก
อืม
โฟกัส็ ในสนามให้หนักกว่านี้ให้มากกว่านี้เพราะมันจะแข่งแล้วคุณผลงานไม่ดีมันกระทบนะ
ก็
ผมเชื่อมันกระทบ
อ๋ออ๋อ
นักเตะก็ทำหน้าที่
อ่ะ
มากๆใช่
ไปแหละแต่ผมมองว่าเชลซีเข้าตลาดเข้าตลาดช้าปีเนี้ย
ครับ
เข้าตลาดนักเตะ
อืม
อืม
ช้าเพราะว่าเขามีต้องเปลี่ยนพวกผู้บริหารไง กว่าจะ
อืมอืม
วางโครงสร้างระดับสูงเสร็จ
อืมนะขายทีมไปแล้วอ่ะใช่
อ่าหันมาปุ๊บอ่าทีมเอาทีมคุยเดี๋ยวเอาเอานักเตะไปหมดแล้วเงี้ย แต่ว่า
ครับ
มันก็เป็นเหมือนก็เหลือเวลาอีกนะผมว่าเชลซีซื้อเยอะเหมือนกันอะ ในใจคิดว่าต้องซื้อ
อ่าเดี๋ยวก็จะซื้อ
แต่ว่า
เยอะแน่
อีกเยอะเหมือนกันใช่ไหมอืมอืม
ไม่รู้จะรวยเหมือนก่อนเปล่าพี่พี่ท็อปเพราะเสียหมีไม่อยู่แล้ว
ก็ได้พี่ทอสทอสโบลี่เขาก็ได้อยู่พี่ง้วนก็ระดับหนึ่ง ผมว่า
อืมอืม
โดยเฉพาะหน้าเป้าเนี่ยมันต้องมาอีกคนหนึ่ง
อืม
อ่า
เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เมื่อวานเล่นกับอาร์เซนอลไม่มีไม่ได้อะ ถ้าไปสภาพนี้ไม่ได้อะไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
อ๋อเห็นไหม
บอกเลยเชลซีไม่
เออเออ
หน้าอยู่หน้าเชลซีใครอะตอน
ได้
ขนมเนี่ยรูปปากเลยดิเราอะรูปปากเลย
เนี้ยเป็นโฟเวิร์ด ติมอร์แวร์เนอร์เหรอโอ้โหไหวไหมติมอร์แวร์เนอร์
ไม่ไหวเลย
วันเนอร์ก็ไม่ไม่ไหวพี่ คือเมื่อวันก่อน
อืม
อืม
จับจับฮาวเวิร์ดไปยืนหน้าเป้าก็โอ้โห ไม่ได้ มันบางไป
แต่มีราราฮิมมีราฮิมราฮิมสเตอร์ลิงมาก็โอเค
อืม
ลาฮิมก็ประมาณนึงพี่ลาฮิมมันก็จะแบบเขา
โอเค
ข
รู้หมดแล้ว
บาชูยี่เราเห็นอยู่
้าง
ว่าลาฮิมเล่นลาฮิมเล่นไงอะแค่นั้นแหละ
แล้วล่ะมันเราเห็นอยู่แล้ว อืม
ๆอืม
บาชูยี่เราก็
ก็อย่าเข้าอย่ายืนชิดก็พอแล้วลาฮิมนะพี่พี่งด
เฉยๆอืม
เจออย่างนี้อย่ายืนชิดก็พอ
คอลัมน์จอยไหว
<laughs> ยืนห่างไว้
อืม
แต่สไตล์ผมว่าเข้ามาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนจังหวะการเล่นน่ะเชื่อผมว่าเขายังเก่งราฮิมยังเก่ง
อืม
แต่หน้าที่
อืม
อืมอืม
มันจะเด็ดขาดจริงๆในดูในแผนนี่มันไม่มีมีทีมออก็เราก็เห็นแล้วเขาไม่ใช่หน้าแบบโอ้มาโป้งปิดบัญชี
ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่
นะบัชโชยี่เองเราก็เห็นแล้วแข็งแรงอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้แบบยิงประตูดีมันก็ลำบากหน่อย
อืม
ก็คงจะต้องเล่นแบบ
อืมอืม
false nine แหละ นะ
ใช่อาจจะต้องฟ้องนาย
อ๋อต้องเป็นต้องเป็นประมาณนั้นนะฟอร์นาย
false nine ไปก่อน
เออ
เป็นไปได้เพราะมีซื้อเยอะมาก
ก็ระบบเขาก็ต้องเปลี่ยนไหมพี่ท็อปเพราะกองหลังเขาก็ไม่ไหวเนาะกองหลังเขายังเป็นเด็กกองหลังยังไม่มีเสริมใครเข้ามาด้วย
บูริบารี่
มีแค่คูลิบาลี่คูลิบาลี่คนเดียว
โรดิเกอร์ไม่อยู่นี่เหนื่อยเลย
อืม
แต่คูลิบาลี่ก็ไม่ได้เล่นบอลอังกฤษแต่พอเจอบอลอังกฤษเดี๋ยวคูลิบาลี่ก็รู้
แล้วก็
มันไม่เหมือนบอล
ได้ข่าวซีซ่าจะย้ายไปไหมเนี่ยพี่ท็อปพี่ท็อป
เกาโช
ใช่อาอาร์บิเกต้าก็กำลังน่าจะย้ายพี่ง้วน
บอกจะย้ายไปสเปนเห็นบอกจะย้าย
น่าจะย้ายเดียวกับบา
อืม
ไปสเปน
ซ่าบาซ่าก็จะเอาอีก
เขาเล่ขายอยู่ตอนนี้
โอ้เหนื่อยนะ
อืม
นักเตะมันอยากกลับด้วย
โอ้ผมว่าเขาไม่ผิดพลาดนะจริงๆอืมเนี่ยมันเนี่ยมันหมดใจแล้วนี่มันปัญหา
นักนักเตะมันอยากกลับด้วยเพราะว่า
อิ่มแล้วมั้งอิ่มแล้ว
นี่
ได้ได้ทุกแชมป์แล้วไงอยู่กับเชลซีมาได้ทุกแชมป์เลยนะ
จะมีซิลวาก็
ครับ
อืม
อืม
เตียโก้ซิลวาเล่นคู่ใครดูที่
ก็คูลิบาลี่สิก็เป็นคูลิบาลี่แล้วก็ไอ้ชาโลบา
ก็เนี่ยพี่คูลิบาลี่ ชาโลบา
อืม
อืม
ซิลวาได้
เออเออ
แต่ long term ก็เหนื่อยนะถ้าคนใดคนหนึ่งเจ็บก็
เหนื่อยเหนื่อย
ว้าว
เนี่ยผมว่าเชลซีเหนื่อย
แต่ลอมเลย
เชลซีดูตอนเนี้ย ดูว่า squad เชลซีนี่ผมว่าแย่กว่าอาร์เซนอลอีกนะ ถ้าถามผมอะ
ก็ดีกว่า
ที่ที่ที่ดูตอนนี้นะครับ
โอ้โหโดนนั้นอาร์เซนอล
อืม
อืม
ขย่มไปซะเสียศูนย์เลย
เออ มาอีกทีมหนึ่ง
บอลลีกผมว่ายังแพ้ทางอยู่
อ่าครับมาทีมสุดท้ายต้องไม่พูดถึงไม่ได้ต้องทีมของ เอ่ออันโตนิโอคอนเต้ครับ ทีมท็อตแนมฮอส
อืม
นั่น
เปอร์
สเปอร์
ก็ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆนะพี่ท็อปไม่ค่อยดูมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่หรือว่าเขาเต็มที่แล้วเพิ่งเพิ่งต่อสัญญากับ
ไม่
นักเตะ เพิ่มแค่นั้นเอง
นะ ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าสเปอร์ผมว่าลงตัวหลักเพราะว่าคอนเต้อยากจะได้คือเขาเข้าตลาดก่อนชาวบ้านเลยนะ
เร็วนะ เร็วเนาะเออ
แล้ว
อืม
ใช่เร็ว
คือพยายามเขาพยายาม set up ทีมให้เสร็จแล้วก็ซ้อมเย็นซ้อมเยอะๆผมว่าสเปอร์น่ากลัวปีนี้สเปอร์น่ากลัวอืม
อืมอืมอืม ครับ เออ นะ
ดีอ่ะผมว่าไม่ขี้เหร่
สเปอร์น่ากลัว ดูจาก อ่ะ ถ้าดูจากอุ่นเครื่องนู่นนี่นั่นแล้วกันนะพี่เราพูดถึงแค่ ฟอร์มอุ่นเครื่องนะ เราไม่ได้ยังไม่ได้ดู
อือฮึ
เอ่อ เปิดฤดูกาลนะ
อืม
เอ่อ อันดับหนึ่งอันดับสองเราไม่เราไม่ถ่ายแล้วกันว่าเราก็คงเป็นสองทีมนี่
อืมอ่ะยอมยอมสองทีมแน่นอน
อันดับสามอันดับสี่ครับพี่พี่ง้วนพี่ง้วนว่าเนี่ยหลังจากที่ดูฟอร์มมาอุ่นเครื่องเนี่ยอ่ะฟอร์มเอาแค่ฟอร์มอุ่นเครื่องแล้วกันอันดับสามอันดับสี่น่าจะเป็นทีมทีมทีมไหนครับ
ยอม สามสี่ห้า เอาเอาถ้าถ้าถ้าสามสี่มันจะมีผมก็มองว่ามันสเปอร์มีมีอยู่แล้วอยู่แล้ว นะสเปอร์มีมีอยู่แน่อาร์เซนอลแมนยู เอาสี่ทีมเนี่ยไม่ไปไหนนะผมว่า
อืม
ถ้าทีมอื่นเราแทบจะไม่เห็นการเติบโตเลย มันเป็น
ใช่
top six นะทีมอื่นเนี่ยลืมได้เลยมีแค่นี้แหละ ใครจะเป็น
อืม
เนี่ยแหละหนึ่งสองมีแล้ว
เอาดิพี่เลือกเลยดิเลือกเลยสองทีมเลือกเอาดิไม่เอากักดิ
สามสี่ห้าหก อืมเอามาอยู่แล้วกัน
เฮ้ย
มาอยู่มาอยู่ผมให้สาม
เอาเป็นยูสามเลยใช่ไหมอ่าอ่า
ให้สาม มาอยู่สามแล้วก็เออ
แสดงว่าชอบโค้ชเฮี้ยบเฮี้ยบเหมือนกันเนี่ย
เออผมชอบดูสไตล์ดุดันชอบบอลที่มันโค้ชดุดุ
ครับ
อืม
มันจะทำให้เราวิ่งมากขึ้นแต่ว่าต้องเอานักบอลต้องเอาด้วยนะไม่ใช่นักบอลไม่เอาไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากันที่เราดูแค่นับดูฟอร์มอุ่นเครื่องก่อน
แล้วก็อาร์เซนอล นั่นนั่นอาร์เซนอลอาร์เซนอลอยู่สาม
อีกอีกทีมหนึ่งนั่นเหรอเอ้ย
โอเครักอยู่เชลซีก็โอเคสเปอร์ก็โอเคแต่ว่ามัน บางทีฝ่ายบริหารก็
อ่าดูดูทรงแล้วสองทีมนี้มันมาแรงจริงใช่ไหมพี่เรา
นะมีการเปลี่ยนแปลง ของทีมนี้แรง
อืม
เราดูแค่ฟอร์มอุ่นเครื่องนะครับเพื่อนๆก็เราก็ดูจากฟอร์มอุ่นเครื่องก่อนแล้วกันนะเราไม่ได้ตอนที่เสริมนัดปัจจุบันนี้อ่าพี่ง้วนก็จะมองว่าอันดับสามน่าจะเป็นแมนยูอันดับสี่น่าจะเป็นอาร์เซนอลพี่ท็อปล่ะครับพี่อันดับสามอันดับสี่
ครับ ใช่
อันดับสาม
เป็นไงฮะ
อันดับสามอาร์เซนอลอันดับสี่สเปอร์
เออถ้าพี่บอกอันดับสามให้อาร์เซนอลนี่
ไอ้ย่า
แต่มันก็ไม่แน่นะ
ไม่ก็บอก ก็เราบอกเมื่อกี้เรา
ทีมเหล่านี้อาจจะขึ้นเป็นอันดับสองอันดับหนึ่งก็ได้นะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมั่นใจกับซิตี้ลิเวอร์พูลมากไม่ใช่แล้วแค่แบบทายให้เล่นๆให้มันสนุกคือไม่ต้องแบบมี
อืม ใช่ใช่ ครับ
ไม่ต้องแบบเป็นทำอะไรให้มันเป็น pattern นะฮะเราก็ทำอะไรที่มันแปลกๆอย่างนี้แหละ
แต่มันอ่า
ใช่ ต้องคิดต่างไงคิดเหมือนกัน
อ่าอันดับสาม อาร์เซนอลนะอาร์เซนอล
อืม
อืม
สเปอร์เออโอ้ยไม่เหมือนกันเลยนะสองคนเนี่ยสองหนุ่ม
ใช่
สองหนุ่มจากนี่เดี๋ยวให้อยู่
ถ้าคิดเหมือนกัน
เดี๋ยวให้อยู่ให้อยู่คู่กันเลยนี่นะเออ
อืม เออ
เออ หนึ่งสองอ่ะโอเคลิเวอร์พูลแมนซิแมนซิลิเวอร์พูลสองทีม
นะ
ใช่ใช่ผมก็ยังว่าไอ้สองทีมนี้มันไปไกลแล้วทีมอื่นเนี้ย
นี้โอเค
อืม
ไกลไกลเออ
ว่ายว่ายน้ำตามไป
อืม
อ่าเพราะว่ายน้ำอาจจะทันนะแต่ถ้าดำน้ำ
อ่า
อย่าสะดุดลงมาอย่าสะดุดลงมาเองแล้วกันอย่าสะดุดขาตัวเองแล้วกัน
ดำน้ำจะช้าหน่อย โอ้เนี่ยเป็นห่วงมากเลยอ่ะเออเออแต่
โอ้
อย่าหวังเยอะ
ว่าค่อนคนว่าค่อนข้างเตรียมผมว่าเซอร์เกนคล็อปกับเป๊ป ไม่ประมาทนะเพราะว่าเขาเสริมผู้เล่นเข้าไปเพราะเขารู้ว่าทีม ทีมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนตัวได้เยอะขึ้นด้วยผมว่าเขาก็เลย
ใช่ ก็ลองดูว่าไม่มีมาเน่นี่ก็เหนื่อยนะ
ผมว่าเขาเลยเนี่ย อ่า
ไม่มีมาเน่
อืม
ก็เหนื่อยพี่เหนื่อยเหนื่อยแต่ผมว่าด้วยด้วยด้วยหลายๆอย่างผมว่ามันต้องมีใครพุ่งขึ้นมาสักคนนะ
นี่เหนื่อยนะ เรามานั่งเรามานั่งมานั่งนึกนะโหการไม่มีมาเน่เนี่ยเขาเขาเปลี่ยนเกมให้ลิเวอร์พูลเยอะมาก
อืม
การที่แล้ว นะพอไม่มีเขาเนี่ยอย่างดีแอส จะได้หรือเปล่านะ ไอ้ตัวนี้ตัวเยสเองก็ผมว่าอีกนานเลย
อืม
อีกนานพี่อีกนานอืม
นั่นนี่เหลือว่า อาจารย์ซาร่าคนเดียวเหลืออาจารย์ซาร่าคนเดียวเนี่ย
อืม
อ่าเนี่ยจะพึ่งซาร่าคนเดียวก็เหนื่อยหน่อย
อาจารย์ซาร่า เนี่ยครับอาจารย์ซาร่าเหนื่อยเลย
หวังว่าคนอื่นจะขึ้นมาช่วยซาร่าด้วยแล้วกันนะซาร่าไม่อยากให้ซาร่าเป็นเดอะแบกทำประตูอยู่คนเดียวดีอาร์สก็ต้องปรับเรื่องของวิธีการ
ใช่
ยิงประตูให้ให้คมกว่านี้หน่อยนะฮะแล้วก็
อืมใช่มันมันดูหวือหวาดีแต่มัน
อืมแค่นั้นแหละคนอื่นก็ผมว่าน่าจะโอเค
ไม่ไม่ไม่น่ากลัวเหมือนซาร่า
อืมนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวดูข้อความหน่อยครับพี่ง้วนนี่มีเพื่อนพี่ง้วนทักทายมาด้วยคุณสุภกิจแช่มโชติหรือว่าสวัสดีเพื่อนง้วนประดู่ในทรงธรรม
ครับ อ๋อครับผม
อืม
อืม
สวัสดีเพื่อน
นะฮะ
อ่า
อันนี้พี่ต่ายด้วยนะฮะพี่ต่ายอารันแล้วก็
โอ้
คุณภูวดลปัทมพันธ์ด้วยนะฮะ
อืม
สวัสดีนะครับ ก็
อืมอย่างนี้
อ่ะมีคุณพัฒนาเทพทักทายมาด้วย แล้วก็มีพี่มุ้ยนี่พี่มุ้ยก็มาอืม
อืม
อืม
เอาอะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ประมาณนี้อ่ะพี่พี่ท็อปแล้ว
น้องรัก
หน้าม้าพี่ไปไหนเนี่ย
ผมตามมาตอนนี้ไปอยู่กำลังย้ายย้ายร้านไปอยู่อีกตลาดหนึ่ง
อ๋อ
<laughs>
นะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะพูดคุยกันนะครับพี่ง้วนพี่ท็อปแล้วก็ผมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืม
ครับ
ชมย้อนหลังได้ที่เอ่อ YouTube ของเตี้ยง้วนชวนคุยนะครับ
YouTube
อืมอืม
ขอบคุณที่ติดตาม
มีอะไรแนะนำกันมาได้คอมเมนต์ไปเลย
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหคนดูเยอะมาก
ครับเข้ามา
เออดูกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยมากๆนะครับสนับสนุนพวกเราพูดคุยกันสบายๆแบบนี้นะครับวันนี้เรา
ใช่
ครับ
ทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ